อ่ะฮะ
เดี๋ยวเสีย
กินตัวจริงดิ
อืม เอาบอกว่ามะระขี้นกเนี่ย อะไรนะ
บอกว่ามาละที่นกเนี่ย ตาตาย ไม่ขม เอ๋เดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้มาให้ดูนะเดี๋ยวเราจะตำรวจเข้าไป
ตัวแฮมดิ <laughs> หนึ่งสองสาม
วัด สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะจ้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วในช่องเอ๋ทำกินกินได้แซ่บเสยมื้อนี้ มื้อนี้พ้อกันกับแม่เอกับน้อง
อุ้มอิ๋ม
อุ้มอิมแล้วก็น้องอะไรครับ
พุทโธครับ
โฟโต้ครับวันนี้มากินอะไรครับ ตำกุ้ง
ตำ
<laughs> เดี๋ยวแม่พูดเองก็ได้ มื้อนี้นะจ๊ะ
ตำพริก
อัน ตำพริก <laughs> มื้อนี้นะจ๊ะได้อันแม่เอได้ตำกุ้งนะจ๊ะ ตำกุ้งใส่บักกอกเนาะตำกุ้งฝอยใส่บักกอก
กุ้งเหลือ
นี่ไงแม่ตำแล้วตำแบบให้ให้แบบ ละเอียดละเอียดแล้วใส่มะกอกเนาะผักก็สิมีแตง มีไอ้โหระพาเนาะผักกาดแล้วก็ อัน หัวหอมเนาะเอามาเป็นมัดเลย แล้วก็มะระขี้นกจ้ะพี่น้องจ๋าเก็บอยู่หลังบ้านคือเก่าใกล้สิเบิดแล้วล่ะมา แซ่บๆนำกันบัดทีนี้ ก่อนสิไปกินก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เอแหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ มาแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋าบัดนี้ โตโต้กินได้ไหมเนี่ย กินไม่ได้นั่งดูเฉยๆเหรอโอเค
มันเผ็ด
มันเผ็ดโอเค เพิ่งตื่นนอนใหม่จ้ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยแบบสะลึมสะลือจักหน่อย <laughs> มา เอาเอาเอา อืมกินคำใหญ่ๆ อืม แซ่บ กัดมะระขี้นกใส่กัน อ่อน ข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง อืมฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว กินได้เร็วเฮาฝนตกห่ำ อืม อืม ทั้งเสียงเคาะทั้งเสียงเพลงพี่น้องจ๋า ขออภัยพี่น้องหลายๆเลยจ้ะ แกง
อืม
อืม อ๋อหนูจะกินแตงโอเค อร่อยไหม ให้แม่ไก่กัน อ่ะ ครับ
ไอติม
อืม อืมคุณก็เปิดเพลงดังแท้
เอเอาไว้ตรงนี้นะ
ครับ แซ่บบ่อิงแซ่บ กินดิบเก่งเก่งจ้ะพี่น้อง กินเก่งก็ไปจ้ะ <laughs>
หวาน
หอมไหม หอม
อาบากูชิ หวาน
เออ อืม แซ่บ ไม่กินเหรอลูก เห็นไหม แตงเนี่ยไม่กินเหรอ
อืม โอ้ยมันอันนี้แล้ว
มะระก็มีทั้งหน่วยแก่หน่วยอ่อนพี่น้องจ้ะ อืมแก่แล้วนั่น
ตั้งแต่
อืม
แม่
มันแก่แล้ว
ได้
มันอ่อน
กินได้มัน อ่อนใช่ไหม
ใช่
อืม กินเลย มันหวาน มันหวาน
อืมอืม
นี่มันอะไรเนี่ย อ่ะฮะ
เดี๋ยวเสีย
กินตัวจริงดิ
อืม อ่ะบอกว่ามะระขี้นกเนี่ย อะไรนะ
บอกว่ามาละขี้นกเนี่ย ตาตาย
<laughs>
ไม่ขม
ไม่ขม แต่น้ำโทรศัพท์พี่น้องจ้ะ เบิ่งใน TikTok เขาเว้าเขาเว้านำ
ว่าแล้ว
อืม
คนใด ขอเราเยอะจริง พอ
อะไร พูดอะไร เดี๋ยว
กิน
อืม
ไม่นี้
ไม่ขม
มันขม
<laughs>
มีตัวนี้ด้วยเดี๋ยวต้องเอาไปใส่น้ำ
ไหน มึงมึงเพิ่นสักไล่ผมพี่น้องจ้ะ
ผักไล่
<laughs> ไหนเอามาให้เอามาให้
ไม่ได้ถักไล่เลย
อืม อืม ผักกาดหิน
ฝนตก เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวฝนตก
หืม
ฝนตก
เวลาเข้าไปไป เอาไปในบ้านไป ฝนลงเม็ดอยู่หน่อยพี่น้อง
ทำอะไร
มาเด้อกินก้อยกุ้ง
เกินมาเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วสู้เขาจะเกินเกินอย่างโซฟิลโซฟิลอีกแล้ว
อืมกินก้อยกุ้งครับ
กินกุ้ง
กินกุ้งเหรอคะ
เอ้ยกินกุ้ง
โอ้ยหอมทำไมเอามาเยอะจังเลย
มันนั่งน้ำมูซื้อบ่กิน
ให้ดูบอกมา
แสบตานะ
เอ๊ะดูบอกบอกให้ไหม
มันจะแสบตาโน่นะ
กินไปแต่แซ่บให้
ไม่บักกอก
เอ๊ะกินเลยอ่ะ
อืมอืมเยอะๆเพื่อน
กินกินกิน
<laughs> ปอกตะพักให้แม่กินนี่แหละ อืมมา
เลย
มามา อืม
โอ้ย
เผ็ด
ดี เออทำแบบนี้เนี่ย อุ้ย อุ้ย
เมื่อไหร่กินลูก หนาข้าวมากระทบโลกพี่น้องจ้าจ้าบ้าง อืม
มีอันนี้ด้วยค่ะ
ตายเวิร์ดหรอมากระทบโลก
มีอันนี้ด้วย ไปจิกมือเอโตตาจิกมือ
ข้างหลังมีก็จะปอกปลูกไอ้
เอโตตาจิกมือเอโตตาจิกมือ
พวกบอนสียังไว้ ปลูกไว้เพราะได้เบิ่งแต่พี่น้องจ้ามัก
เอโตตาจิกมือ
มักปลูกเป็นคนมักปลูก
เอโตตาจิกมือ เอโตตาจิกมือ
หืม
จิกมือ โตตาจิกมือ
อืมเดี๋ยวค่อยติดลูกแม่กินเสร็จก่อน แม่ไปติดให้นะ นมสักลายด้วย สักลายเต็มตัวเลยใช่ไหม
ท้องก็มี
ที่ท้องก็มีด้วย
อันนี้ก็บอกไปลวกปะโอ้ยแก่แล้ว
เดี๋ยว จะออก
มันอา
ออก
มันสวนผุนแปลวไหม ไปตัดเอาไหมในสวนผุน
นี่
แล้วอ่อนๆบ่เอาไปลวกวะ
ไปเอนี่นะเห็นไหม
อืม
เต็มท้องเลย
อะไรอะสักลายเหรอ
โอ้เตอ
นี่นี่มันขา
ไอ้อามทำไมบ่เห็นโฟโต้จักเทียบ่เห็นจักเทียอยู่
ดูดูตรงขา
มันคือสิบ่เห็นก็นั่งเขาเมาอยู่นี่เด้
ดูตรง แม่ดูตรงขา
ก็นั่งเขาหม้ออยู่นี่เด้
แม่ดูตรงขา
อืม ครับ
ติดอีหยังล่ะมาติดหลายแต่บัดนี้แม่งติดทั้งขาทั้งแขน
ดูตรงขา นี่ แขน
ติดทั้งขาทั้งแขนเว้าอยู่ยันสิได้กินข้าวแลง
กับขา กับท้อง
อืม แล้วยัง
แม่
อี
มันนี่
อือ
ติดทอดติดทอดน่ะมัน
เดี๋ยวเราถอยให้ดู
ติดทอดท้องบาดนี่แม
ครับ
แน่
่มันนี่
เวลาขี้นกก็กินบ่เบิดดอก
แน่
เขาเรียกอะไรล่ะน่ะ
เรียกอันนี้
เรียกอันนี้
<chuckles>
ไปทั่วทีบทั่วแดนนี่มันขาด
นี่โอ๊ย
มาเอาบ่ได้ดิ ถ้าจะไปเห็นแต่หนังตา
มันถูกกินแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอา
นี่ไงฟังเขา
มันถูก
อืม อิ่มแล้วบ่ น้ำบักกอก ดูน้ำบักกอกกันพี่น้องจ้ะ <chuckles> แบบ อืม อิ่มแล้ว ขอกัน อืม แซ่บหลายพี่น้องจ้ะ ข้าวเหนียวตุ้ยคำใหญ่ๆเนาะผักหลายๆ จ้าจั่งใดก็แม่ก็ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมแม่เอ๋เนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะช่องน้อยๆช่องนี้เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ มื้อนี้แม่เอกับน้องอุ้มอิ๋ม น้องโฟโต้โฟโต้มาสวัสดีครับไหม มาแล้วพี่น้องจ้ะ พลาดบ่ได้ดอกแล้ว
กินน้ำ
มามาสวัสดีครับก่อน
น้ำอยู่ไหน
เออ มาสวัสดีครับก่อนค่อยกินน้ำนะ
น้ำแล้ว
อืมอืม มื้อนี้แม่เอ น้องอุ้มอิ๋ม น้องโฟโต้ก็สิขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย หืม
อืมมี